หลังจากแม่สร้อยกลับถึงบ้านแล้ว แม่สร้อยก็ยังเสียใจเรื่องคุณหลวงอยู่ เลยตัดสินใจ จบชีวิตตัวเอง ด้วยการผูกคอตายขอรับ
แต่ แม่คุณหลวงคงไม่ปลื้มใจอีฉัน
ฉันรักใคร คุณแม่ของฉันก็ต้องรักด้วย สร้อย สร้อย สร้อยเดี๋ยวสร้อย สร้อยจะทิ้งฉันไปไหน
คุณหลวงมีผู้หญิงคนใหม่ เธอสูงศักดิ์ สมเกียรติคุณหลวง ปล่อยอีฉันไปได้ค่ะ
ไม่สร้อย ฟังนะ ฉันรักสร้อย ฉันจะไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงคนไหนทั้งนั้นน่ะ
คุณหลวงเจ้าคะ คุณท่านเป็นลมหมดสติอยู่ที่เรือนใหญ่เจ้าค่ะ
ฉันขอไปดูคุณแม่ก่อนนะสร้อย แล้วฉันจะร้องขอท่านอยู่กินกับสร้อย สร้อยรอฉันอยู่ที่นี่นะ สัญญากับฉันนะสร้อย รอฉันอยู่ที่นี่
ใครวะ
ในดวง นั่นในดวงใช่ไหม
คุณหลวง คุณหลวงมาที่นี่ได้อย่างไรขอรับ กับ เรารู้ได้อย่างไรว่าก็ผมอยู่ที่นี่ขอรับ
ฉันถามชาวบ้านข้างวัดมาเขาบอกว่าเรือนดวงอยู่ที่นี่ ฉันมาตามแม่สร้อย ฉันจะพาแม่สร้อยไปกราบคุณแม่ ฉันจะแต่งงานกับแม่สร้อย
แม่แม่สร้อย คงกลับไปกับคุณหลวงไม่ได้แล้วขอรับ
ทำไมมีมีเรื่องอะไรกันฮะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เกรงว่าหากกระผมพูดไป จะสะเทือนใจคุณหลวงนะขอรับ
ไม่ห่วง พูดมาเถอะนะ
หลังจากแม่สร้อยกลับถึงบ้านแล้ว แม่สร้อยก็ยังเสียใจเรื่องคุณหลวงอยู่ เลยตัดสินใจ จบชีวิตตัวเอง ด้วยการผูกคอตายขอรับ
แต่ท่านก็ใจร้ายเหลือเกิน
โอ้ยเรื่องมันนมนานมาแล้วอย่าไปพูดถึงมันอีกเลย
ฉันยอมรับผิดทุกอย่าง แล้วฉันก็พยายามจะแก้ไข แต่สร้อยก็มาชิงจากไปซะก่อน